มันเวลามันออกจักหูก็มันอ้างมดนี่ก็ออกนี่ก็อ้างเวลาก็อ้างนี่มันเจาะเป็นหูบดเลยพี่น้องเป็นคันอีกมันอ้างแล้วเป็นคั้นคันๆบาหน้อยากมิอยากเก่าอยากบายได้เนาะเป็นแห้งแล้วนี่พี่น้องเนียจักเป็นเว้นเป็นกรรมยังได้พี่น้องไอ้เมฆก็เป็นเบื้องเดียวเนาะลูกก็เป็นเบื้องเดียวเป็นกรรมหน้อ๋อ มือบุคุณตีนเธอได้พี่น้องเอ้จิกเลยได้มือนี่คือสีสัน,สนมันบืนละลาเธววอเนาะ,ะพี่น้องเอ้สิวัยบานอ่อนนี่เนาะอ้าโทษพี่น้องเอ้มีทั้งหืดทั้งยาล่างพงล่างแฟอ่าผ่ากงผ่าก๊อตไอ้พี่น้องเอ้เนาะอ่าขอเป็นอ่าแพทย์เป็นหมอสักมือหนึ่งได้พี่น้องเอ้มือนี่เนาะอ่ามาเป็นอ่าแพทย์ อย่าเงี้พอนเดินพี่น้องเลยเอันชัอกข้าวก่อนเพจจำเป็นพี่น้องเลยมื่อนี้เนาะใส่ผ้าปิดปุ่งปิดปากข้างเน่เด้มื่อนี้เอาพี่น้องเลยทางปรจันกาได้เดินทางขึ้นมาฮอดพี่แล้วพี่น้องเลยเนาะบ้านนี้ยังเกาะอันนี้พี่น้องเลยลืมตลอดบ้านของน้องสมใจพี่น้องเลยเนาะเอาก่อนอื่นพี่น้องเลยกราบทักทายสบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีมู่เพื่อนกันเบอร์สู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกันครับอาจารย์อีคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื่อนี้กตอนเศร้าเศร้า,รา,ราอีีพี่น้องเอ้ยตื่นนอนก่อนมู่ก่อนพวกเลยมื่อนี้เนาะออกมาจากบ้านพักวิ่งตรงขึ้นมาพี่เลยว่าสันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเพราะว่าอาจารย์เห็นในคลิปของบ่าวบุญสารวัตรมือก่อ,อนนั่นแหละพี่น้องเอ,อ้ยเนาะเห็นทั้งเมเลยลูกเจ็บแข้งคือกันเลยว่าสันเนะาะไอพี่น้องเอ้ยเมแล้วก็ บอกขอโทษเนาะพี่น้องเนะาะเอียงก่อนำ้นำน้ำนองเนาะย่อยอยู่ว่าสันพี่น้องเอลยน้ำยางเดืองอย่อยอยู่อ่าแล้วก็มีอ่าผู้ใหญ่เจดีทางพังไทยพี่น้องเอลยเนาะผ่าแข่งปรจันซื่อนี่แหละยาล่างแพย์บัดสันพี่น้องเอลยอาผัาเล่าหนั่นบกค่อยมีเนาะแล้วก็บกค่อยท่าอาผู้เป็นแม่นะพี่น้องเอลยก็เลยเฮ็ดให้แพยนี่เดือลรังมาที่นี่มี ทางเอ่ยจะดีเพันท่านึงเพี่น,น,น้องนลยน้ำให้เอาผงพิเศษพี่น้งงองเลยอ่าดังจากล่างพงล่างเพใส่ยาแดงเรียบร้อยดักกะเอาผงพิเศษโรยไปฉันเนาะเห็นในเพแห้งเพก่อนนาพี่น้งงองเลยอ่าส่วนบอิจันทร์ในก็บุเคยเหตุเกเดื่อนหรอกพี่น้องเลยเนาะดักกะสิลองเบิงบ้งเมื่อนี้พี่น้องเลยอ่าสิมาสาธิตให้เราเบิ้งดักกะให้เราเห็นะุเองน้ำเนาะเนาะจะออกไปเบิง้งไปส้มน้ำกันพี่น้องเลยเนาะอยู่พูแหละ อาเฮือนของน้องสมใจเนาะแต่ว่าบุหูอยู่อยู่บนนี้พี่น้องเลยเมือน,นี้เนาะคือเห็ดมิดจีดีสมอยสมี่อยู่แท้อันนี้เนาะเออไปสพี่นวัดลอยใหญ่กระทงรังเดี๋ยววันจันทร์ก็ซิเว้งยาแก้ดีบัตด,ดีไข่เห็นแล้วน้ำอีกเนาะเออเด็กกะซีนะพี่น้องเลยอากาศเย็นเนาะคอกะซีมันมาดได้นั่นนึง อ่ใส่สมมือให้ครบก่อนพี่น้องเลยเนาะยังวัชันได้เห็นว่ากินข้าวกินน้ำได้ได้มือนี้พี่น้องเลยเนาะเอาตัวนี้ก่อนทางบมบุญเพิ่นก็แอบบอกอยู่เมื่อกี้นี้โอ้ยวาชันคอยสิกินข้าวแซ่บอจิบบ่าวัชันเอาไปเบิ่งนกันเนาะพี่น้องเนาะเออมาโอเคพี่น้องเลยอ่านี่กระถุงยังซิบสองถุงเนาะแบ่งให้เพิ่นก่อนพี่น้องเลยมือนี้ป้าท้อมาเห็นบรรยากาศ มิดดีสมอยี่สมีแท้นนี่พี่น้องเลยไปทางใดบ้างเลยเนาะอันนี้ก็เป็นบงอาบหน้าอาบท่าแล้วนี่พี่น้องเลยเนะาะพากันอาบอยู่นี่เพราะต้นมะคุงเราจนบวมพี่น้องเลยเ <c oughs> ออจนปิ้นท่องเลยทางัหนเนาะอเออโอ้โอโอมีหอดรถ,รถไฟฟ้าได้พี่น้องเลยรถที่ไฟฟ้าเนาะผู้ ไพศาลไปเบรกให้เราพืน้นนี่พี่น้องไยเนาะใส่ mm hmm. ยู่อยู่บอเนะาะพากันอยู่เฮือนอยู่บอ,อเอ,อ,พอาพี่น้องไยโอ้ยู่พอดีนี่เน <laughs> าะไปขออนุญาตขึ้นเฮือนหน่อยเด้อใส่ใส่ใส่ขึ้นมากขึ้นมากพี่น้องไยขึ้นมาเด้อสบายดีเด้อสบายดี <laughs> โอ้ย เห็นแจ้งได้ปะคำโอ้ถือบาดอ้ายไรหันเนาะอือเอาเฮงแล้วอันนี้พี่น้องเอ้เอบ ưng, บ ưng, บ ưng, บ ưng. อเบ ưng, ิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้เบิ่งเยอะมอเพชรหมอเบ ưng, อิ่งเยอะหันเบิ่งคำอือหึโอ้พี่น้องเฮงเศร้าแล้วฟูลูกเนาะเป็นนี่ไดเจ็บอยูป่ปะบางคำบ่เจ็บแล้วเนาะอ๋อโดยโดยโดยสัพพีน้องเอ้เออเศร้าไปไวใช่เนาะอันนี้ทางหมอเพิ่นพาได้หนิเนาะ ยิบจเจค้มามาทำหน่ยิบจเจค้มกาะพป็นยิบนี่งห้าเข็มหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกเข็มเพลสหนิเนาะเป็นเจไปนี่เลยอันนี้พี่น้องเลยแห่งเรียบร้อยเนาะป้ากันกินข้าวกินน้ำเหรอปอมีไปสั่งกินมาหนิกินพักอ๋อ้พักกันปลูกน้ำหลังบ้านเห็นบ่โอ้ <laughs> ใส่ใส่ล่ะไปทงางใดนล่ะ แล้วไเทียนเออทางเม่น้องสมใจเพื่อนเดนี่พี่น้องเลยเนาะเออรายการน้องสมใจเพื่อนมาเยี่ยมเมย์อยู่บ่บ่อ่ได้มาจักเดือนเดนี่เดือนนึงอล่มมันประมาอ๋อเพื่อนโทรมาดินน้ำอยู่บ่โดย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 พี่น้องเลยอ่าเนาะเป็นนิรศรของเจ้าเบื้องหันพี่น้องเลย ปเบ่งนีอ๋อเห็นล่าสุดมัหนี้ัาอันโอ้ขอโทษขอไผ่เด้อพี่น้องเด้อไทยอ่าท้าวไทยตีนให้เบิ้งแน่มืัอนี้เนาะอืมอ๋ออันเย็ดออกมาเฮ้าเบิ้งยุกเด้ืมันเป็นอันไรอันบีบเบิ้งยุกมันเป็นอันหนองอยู่บ่เป็นน้องบิ้ลายน้องเอิงอ๋อเมือวุ่นมากน่าร้ายกว่านี่เนาะไม่เด้อปลาไหล มันมันมันอยากมันออกไวแล้ว hmm. น yeah. sure. yeah. yeah. sure. mm ี่เนาะเลยอ๋อมันเป็นหูเลยพี่น้องเลยมันก็ออกออกมันออกสุกหูเลยบอกเอ้ยได้มันคือเป็นหูเนาะอ๋อนี่เดียนี่เดียนี่พี่น้องเอ้ยกันอย่าใช้มือจับเพื้นรถแม่นเนาะเอาไผ่เอายางเด้อเอ้ยย่าดมันนั่นว่าเซยเป็นเนื้ออื่นได้เนาะนี่นี่ไม่มีสําลีแบบนี้มันจังมันจังสะอาดนี่อันนี้เขาซื้อมาให้เด้อ เออเวลาเจ้าจับหรือว่าเจ้าเซตเพิ่อนเอาเอานี่เซตเอาเนาะมวยเอามือเซตเด้อมันมันมันสกปรกพี่น้องไงเด้อเนาะมันสิเฮ็ดให้บาดแผลมันติดเสื้อแต่ว่าติดได้แหละอันนี้พี่น้องไงเนาะใช้อันเจ้าใช้ยายังยุ่บอนี่ใช้ยาเลยนี่เจ้านี่ใช้ใช้ยาลูกมาชื้นอ่ะเมาไปชื่ออ๋อแบบเดียวกับอาจารย์ชื่อมาเดานี่พี่น้องไงยาล้างแผล เนาะอย่าล่างเพรพี่น้องเลยอ่า uh, mm. มันเกยังเก็บอยู่ว่ามันเป็นนี่ใดมันเจ็บเออน้องเลยมันกับไปน้าติมันกัดมันกัดอะไรยุบยุบยุบบวบโดย oh. เป็นไข่เลยอ่ uh, พี่น้องมีมีกินเลยเนาะมีกินเหมือน mm. พี่น้องเลยว่าขอโทษขออภยัยถ้าผู้ใดย,ยังกินข้าวกินน้ำอยู่กับขอโทษขออภยัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาเดี๋ยวมื่อนี้อาจารย์ซื้อมาอบอกวิธีการร่างเพยเจ้าผ<ล>ัว,ว่ามีทางผู้ใหญ่ทางพังไทยเพิน่นฝากเงินมาให้แล้วก็บอาจันซื้อตัวนี้มาเคยใช้อยู่บ่บ่เคยเป็นยาพูพิเศษได้พี่น้องเลยใช้แล้วสิเฮ็ดให้เพยแห้งมอสั่น<ล>แต่ว่าเพยแบบนี้นะเพิ่นบ่ให้ใช้เนาะถ้าเพยแบบมีดปาดมีดนั่น่ะหมอเพิ่นพานั้นเพิ่นห้ามมาสั่นเนานเนะเอ<ล>อ มาสิพี่น้องเไยเดียววัจนศรีคอเป็นหมอก่อนจักมือหนึ่งเนาะยังใส่ศพมือเอ้ยเนาะจับสิไปจับเพิ่นโลดบุได้เด้อมันมันมันนั่นไรมันบุ่มันบุหรี่เทาไรเนาะอันนี้การขึ้นกัรนอะไรครับของเอ้ยเพิ่นนี่พี่น้องเไงเป็นน้ำล่างเพรเนาะอันเวลาเจ้าล่างเจ้าเห็นใังะไรเอามือแล้วแหละล่าง เอามือเสร็จเลย,ยโอ้มันก็ต้องมีอันตัวนี้แล้วว่าพี่น้องไงเนาะนี่นต,มตจจัมีสันดีอสัีตัวนี้แต่จุ่มใส่ผ้านั่นแต่จังเสร็จเนาะมาใสา่พี่น้องเลยเฮ็ดเอ้เฮ็ดเบนซีเนาะเบนนี่ใช่ต้องอะไรก่อนเนาะเนาะใส่อันนั้นนะมึงเย็นลงมาบเดียวเออต้องเออแลวนี้ชุบๆๆใส่ ถ่ายไปสิได้เซร็จเนาะเอาลองเซร็จมึงอยู่เสร็จเซร็จไปตามอันเพยเพื่อนฮะเออปลาปลารถเส้นปลากวาดรถเสร็จรถมันมันเวลามันออกจักฮู้ก็มันเอิ่มมดนี่ก็ออกนี่ก็อออกโ้เวลาก็ออกนี่มันเจาะเป็นหู้ววดเลยพี่น้องเป็นคันอีกน้องเราเป็นคันคันคันแบบนี้อยากม่ได้อยากเกาอยากบายได้เนาะเป็เพิ่ารก็วันเด้อเลย มันห่มนองเด้อโทษขอไผพี่น้องเลยเสร็จเสร็จก่อนเนาะเสร็จก่อนพี่น้องเลยทำความสะอาดก่อนอ่าถูกต้องเอายาเดงบบน,นี้เนาะพี่น้องเนาะและ้วการผ้าตัวที่เราเซ็ดเนี่ยเก็บไว้ดีๆเนาะแล้วก็เอาไปเผาไผ่ถิมเด้อ <laughs> นี่เคยเป็นยาแดงคือกันเนาะอันนี้มีอยู่วะของเจ้ากันมีอ่าเอาโอเคเดี๋ยวอันชื่อเอามาเพิ่มมาอีกมือนี้กันเนาะนี่หอมดีเห็ดอ่บาบัจจันกจ์ก็จะเห็ดผึกรจะเห็ดพิษได้พี่น้องไงเนาะฟอสฟอร์เคยคือกันวัจจันก็นได้แต่ก็คือสิพอได้อยู่หรอกเนาะอ่ะเนี่ย ลองลองซุบซุปไปตาปาบา,าแดแผลเลยจำจ้ำอเลยโชวงาเลยขอพทดในทุกเช้าต้องทุกทุกมือบพน้<ด>นองๆเนี่ยเดืสะบ้านออกเนาะออกตลอดตัวนี้าเามือตะเกาออกเนาะมือนี่บบมีมือนี่นะออเนาะเราลากเร็วนำจุบุมี่ทำม่ได้ลากก็ออกตลอดเลยเลยบีบตลอดนะ โอ้พี่น้งงมันไปกวดเบิ้งนะเพิ่นว่าจังไดเกนี่จักแลเวเฮากบ่บูันาะเอยฮเว้าอเพื่นเนะน้าให้เฮ็ดจังไดเนี่ยเพิ่นบอกมันบ่กก็ล่ได้ดีกินยานได้กินยาเลยอาหารพี่นองเ้ยอ้ยมันออกดเลยะโอ้หนำโอ้โอ บัเจ็บบะคนโบเจ็บตอนน้องเงยขมันอ๋อขมันไม่ได้เจ็บเลยอืมพี่น้องเอ้เป Bel ็นอย่างเด้นี่เนาะยันมันกินดูกระเนาะยันเป็นเป็นมันกินดูกระอันนี้พี่น้องเลยอาเอาเอาเอาใส่อีกใส่อีกเอายาแดงเจอบีกอกแล้วก็เอาน้ำแดงจุบจุบใส่ละโบโบเซ็นน้ำแดงออกเลยป้าน้ำแดงข้างข้าบาดเลยเอาเซตอีกบานหนึ่งเอาตัวนี้ป้าผ่าข้าบาาได้แล้ว อันยอดยอด,ยอดใส่ได้ก็ได้บ่บึงนู้อาอาไปซีด,ด้เนาะต้องบีบออกก่อนนะยังได้อยู่ว่ามันออกอีกอยู่ว่าบึงนู้ห่ะนิดนิดเนาะเอ้ยโอ้ยพี่น้องเลยสร้างเป็นเนาะเปกเศร้าแล้วแม่มอืมลูกเลยเศร้าแล้วบังหำเนาะแห้งแล้วนี่พี่น้องเลย จักเป็นเว้นเป็นกรรมยังได้พี่น้องไอ้เมย์ก็เป็นเบื้องเดียวเนาะลูกก็เป็นเบื้องเดียวเป็นกรรมเน้ออ๋อถือว่ามันเป็นเรื่องเมืองเอินหรือว่าเป็นยังพี่น้องไอ้าะวเนาะเบื้องเดียวกันเลย uh. ลูกชายกะนี้เบื้องเดียวกัน uh. จักจักว่าเห็ด ไอ้อย่างสักอย่างหนึ่งพิธีพิท,พทางเพื่นไปยักอย่างนี้เนาะว่าเรื่องความเสื้อของชาวบ้านเพิ่อนนี่นะพี่น้งงองเลยเออจะว่าไปเฮ็ดเจ้าที่จ้าทางเพิ่นเครียดเพิ่อนนี่บ่พีน่งงนะาาน้องเไยเนาะหรือว่าทางใดอันนี้ก็ได้เออเออแบบ้ากันไปเราพี่น้องเลยเรื่องสายศาสตร์ตัวนั้นเนาะแต่เรื่องวิทยาศาสตร์เท่านี้เป็นโลกนี่แหละพี่น้องเลยเนาะเป็นโรคเออจะเสกี่ยวกับกมาเร่งกินดุหรือว่าอย่างนี้พี่น้องเลย Đó, nó ăn xếp bưng đây. À, đây đó, xếp mà đi Chăm mới lên nó bắt đầu xếp ở Chăm bạt thế nè Diệt nó mà hả hà, hả hả nó mà hả xôi xếp xếp เซ็จตลอดเด้อมันก้ามันแห้งเลยเซ็จแล้เนาะมันมันมัน,มน,มนตัวนี้มันอะไรนี่พี่น้องเลยผสมเสีเเ้ยแก้วมาอ่าหลังจากล่างเพลแล้วกะใส่ยาแดงเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยววัจนซื้อเอาตัวนี้เพื่อนเนาะมันสิเห็นให้เพลห้องแห้งเนาะอ่ะาวัจนซื้อมาให้ลองเบิ่งพี่น้องเลยอ่ามันสิเป็นพุงนะเ,เลยเนาะอ่ามาเหยียดมาเอ้ย ใส่ตามอันนี้เด็มันอยากแห้งเนาะมันต้องเอาใส่ซำดีสุบสุบสุบเป็นเผ็ดเนาะเผ็ดจำเป็นเผ็ดเนาะเผ็ดกระทันหันไงพี่น้องเลยาจยนก็ได้เนาะ ขงซุปให้ตัวนี้อันซุ่มๆมือสะก่อนเพิ่งมาเนาะมันมนะจังติดแผลอ่ะเสร็จเลยแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเ,เ,เออเออค่ะเราเห็ดไปซี่ตลอดเนี่ยคอยว่ามันอยากแห้งแล้วเนาะ อันนี้เราบดปล่อยให้มันแบบเลื่ออรังให้นะพี่น้องเลยอ่าเออเออสิประมาณนี้เอ,อเลยเด้อบอยใส่ดอกบดมันอยู่นะหาันไปใสแอนคูฮู้แล้วบ่ใสใเบิดแล้วบ่ครบแล้วบ่สใสแล้วเอ่อเห็ดแบบนี้ตลอดอันนี้เก็บไว้นี่มาจันซื้อมาให้ซองอันอ่าเดี๋ยวว่าน้ำบ้านเจ้ามีขายบนะ่เนาะน้ำหันขายยาเดี๋ยวเจ้าเอาศพมันนี่ไปให้เพื่อนเบิ้งเด้อ บอกว่าอันนี้มันกระโบ,บแพงดอกพี่นองง้องเไงถุงหนึ่งเนาะนะซื้อได้อยู่เก็บถุงมันใบนะเนาะเด้อถามันเบิดร์ดเอาไปซื้อเอาใส่ได้เฮิ่งเติบอยู่ดอกพี่น้องเไงว่าเขาใส่เธอหน้อยเนาะ,อ,ะอันนี้เก็บไว้เนาะอันนี้ก็เป็นยาดีไข่ว่าจัะเอาซื้อมาให้เพิ่มอีกนะเนาะแล้วก็เอาตัวนี้เคียนน้ำมอพี่น้องเไยเนาะมันมันสีบรเเ็ดให้อันาบาดเพล ยานมันอบเนาะยานมันบนนานแห้งน,นี่อันนี้โบไช่ก็ยาสิเนาะอันนี้เป็นอ,นาาอันยาแนวติดขมับเนาะเวลาเฮาอันโบสบายเนาะเอาเก็บไว้เด้อบังหำเนาะอออันนี้ก็เป็นสบมือเนาะถ้ามีอันเอื้อยเจ้าอยากมาเฮ็ดเทียนอย่างให้เพิร์นไซสมมือซะก่อนนุ่งบ่บ่มีเสื้อเนาะอืออันนี้เก็บไว้นี่เดอ้อ เมื่นีก็เศ้าแหละจักจจักเศร้า้อเศาก็เขาบูจักมาเลเป็นจักปีแล้วก็เอยจะบอกเฮาก็อดแล้วก็ซาซาปีเลยแต่เด็กแรกนะเป็นยังเด็กแรกเด็กแรกในการเขาล้มลมก็ไ่ได้ลายล้มล้มบมีอย่างแทงบ่ เ,เลยมันต pues nah, ิดเชื่อนัะเนาะมันเรือลังมาตลอดเราบ่ได้หักษาพี่น oh nice ้องเลยหักษาจนมันเกิดกได้ทักม er ีงนมาบอเลยโดยความมันห่างไกลห่างไกลแพทย์ไกลมอเนี่ยก็แม่นแต่ก็บครับโมมีเงินเนาะเอ้ยเนาะโมมีเงินไปหาพี่น้องเลยได้เฮียนแต่ผู้เดียวนั่นบ่เฮียน ท่าชใจแถท่าสมใจเพิ่อนขาได้เียนนะเนาะอันรถที่หรือรถเจ้าบอ้ยเด้อ๋อเพื่นซื้อให้เนาะอดอเออโดยพี่น้องไงนี่ใหญ่เที่ยงช้านอกกัคือที่เห็นเลยพี่น้องไงเนาะกะอ่าคือเกาอ่าหมูมี่ย่างพี่น้องไงพักกันนอนอยู่นี่แต่ละมือก็ได้แต่ว่ามีพักมีที่นี่เนาะบ้านนี้เพราะว่าน้ามันเรามีสะอาดแล้วน้านนะพี่น้องไงเปิดสะดวกสบายเนาะ เฮ้อพี่น้องเอ้ยเออบ่ให้แมงวันนั่นน่ะตอมเด้อเอ้ยเนาะถ้ามาทาเปซี่แล้วก็แมงวันสิบ่ตอมดอกเนาะเอ๊เอาเปลี่ยนลูกแปกแน่นึงพี่น้องเอ้ยเอานี่เก็บไว้เด้อโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยเป็นของทางอันอ่อผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นฝากให้อาจารซื้อมาให้มื้อนี้เนาะเดี๋ยวเก็บไปเอาเก็บไปก่อนยาแดงก็เก็บไว้ดีๆเด้อ ค่ะเบสี่นี่คือว่ามันแห้งเนาะนี่พวงวิเศษท่าแด็กกัดเดียวบางโดดนี่พี่น้องเขาออกมาเพิ่งยืดเออมันก็ยุดเลยอ๋อหนวเดียวเออบัฟฟาตองเพิ่นอา่าให้ยามันแห้งเข้ากันเลยแล้วเออเห็ดคู่มือเด,ด้ดอะทามันเวลามันไหลย่อยออกมาแดีวเขาเซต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 ท่ๆๆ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 าประมาณสามเท่อก็ได้ต่อมือเนาะเออเศร้าเทียงก่อนสีนอนเด้อท่าลองเบิ้งพี่น้องเลยเนาะ เอาเสร็มวันนี้กัทบทางปรจันเนาะบ่มีอย่างว่าผักมาต้อนนี่อันนี้คือเกลือคืออะไรของกินเด้อเออเป็นเขาย่างหรือว่าเ,าเขาเจะม,มาเพาิ่มให้อีกเข่าแล้วก็เกลือเป็นนัวปลาก,กระป๋องมีเนี่นยถุงยังซีบเด้อเอาเอาไว้พีคือองะไรเนาะเดีย๋ยวเ้าไปไว้บัหืหำเนาะย่างได้สบายแล้วบ่ ยังอ่ายังอันไฮเมอุ้มขึ้นมาอยู่บ่บ่เขาไม่ได้อุ้มน้องใบเราอุ้มเขาก็ไปแพ้ออเราจะพอตัวเองนี่ก็แห้งเลยเนาะแต่นาสาวหาก็บปแพนาสาวเพิ่นไปใช้สมานิไปขุดมาต้นอ๋อโดยโดยพี่หน่อยเอ่อแห้งเขาอืม เวลาลัาบแลนอนแ่ได้นอนอยู่ว่ามันคือว่ามันเจ็บยุดยุดบ่ต่างคืนม่ได้นอนเลยมันหยุดก็นอนก็มันไม่ได้หยุดกับไม่ได้นอนเลยอมันแบบยุบยุบอยู่เนาะมันกัดเนาะนงเนาะเข้าใจแล้วอยู่พี่น้องเลยอเอาเซาเรยสบายนี่เนาะอ่าลองลองเหตดไปที่นี่ลองเบิง้งเนาะปั๊บเบิง้งแล้วก็าหักษาความสะอาดแล้วพี่น้องลกรักเนาะหมอให้เอามือ เอาลูกแล้วกันนั่นมันสิติดเชื้อเนาะใชจนั่นก่อนเอาผ้าเอาอย่างเซ็ตเอาพี่น้องเลยเนาะเ,เอากะไปป้าก่อนได้สบายน,นีิเด้ออ่ก่ใจละลายด,ด,ดีไม่แห้งอ่าอันนี้กะเ,เป็นของอทางเมยใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะไม่ฮักของประจันเอาผักอันนี้ประจันมาให้สองสุดเด้อเด้อเด้อเลยขอบใจนั่เมยเพิ่นเมยลูกล่ะเด้อ

เาว้ไวสัเขาเฮียนมาหําเด้อเนาะเฮียนให้จบเด้อจังได๋อันอ้ายสมใจเจ้าจบเด้อจังได๋นี่เนาะเอออ้ายสมใจเจ้าอันเฮียนห้องใดเลยม้อนยเอาเพิ่นทางเพิ่นเมื่ออยู่นําอ่าบาใจเนาะกับสาวลอยเพิ่นผู้ใดพี่น้องก็จักอยู่บ้านหยังก็พนพนผู้อือไก่เติบเสิขึ้นมาฮอดนี่เนาะเออาไปไวส่ได้ได้ไปดินน้ํานอเนาะ สะได้ไปดิดน้ำลูกเด้อเอามือนี้บอิจาคลาก่อนเด้อเสเด้อโดยสบายดีเด้อเนาะเอาบาไปาน้องเอ้ยเสร็จเราเด้อโดยโดยพี่น้องไงเศร้าเใส่เนาะมือนี้เนาะเอ๋คือสีแเหงื่อกันแหละเพลเพลมือนั่นคือว่าคือว่าน้อยใจตัวเองบ้างมือเนี่ยเด็ดว่าเด็ดคือว่า dạng tai dạng nhắn cứ bỏ hết bỏ hết bỏ hết lại khôn nó xù lắm vì cứ vẫn đấy nó đó. với lại chép mà lại ăn khít dạng lân khít bỏ dạng bỏ vì đong người nó phải vào chân sân đấy nó cua tôi ý sau đơ nó phải sao vì mưa con phải nó โอเคพี่น้องเลยเนาะการทางประจันกาดมาสอนวิธีการท่ำเพของอาเม่น้องสนใจเพิ่นมนื่อนี่พี่น้องเลยเห็นเมื่อกี้นี่เนาะโอ้พี่น้องเลยขอโทษขอไทย่ทายอันนี้โบสวยโบงามให้พี่น้องเบิง่งเนาะจุดประสงค์ของประจันก็อยากสดอยากช่วยเล่วให้หายให้เศร้าแหลกพี่น้องเลยเนาะเมื่อกี้นี่ก็เอา,เอาน้ำ ล้างแผลน้ำยาล้างแผลแล้วก็ใส่ย,ยาแดงให้เล่าเนาะแล้วก็เอาผงพิเศษให้เพิ่นพี่น้องเลยเอะก็ถ้าเฮ็ดแบบนี้เล,เลยเนี่ยวันจันท์คิดว่าส่งเี่แห้งอยู่เนาะอ่าในนี้เราปล่อยไปเลยเลยเดี๋ยวมันติดเสื้อไปเลยเลยเนหะ็นไหพี่น้องเลยแล้วก็ขับการทําความสะอาดของเราแบบเอามือเอาอยางเซ็ษไปเลยเลยเนาะมันเลยเห็ดเหเลือดล้างพี่น้องเลยเอา้าเนาะก็บสำเร็จเรียบร้อยพี่น้องกลยเมื่อนี้กับอะไรเนาะกับ ขอบบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ทางทางไทยพี่น้องไอเพื่อนกะภาคให่บาจันซื้อหือซื้อยามาให้เราในมื้อนี้เนาะกะขอให้อ่ทางผู้ใหญ่ใจดีจงอยู่ดีมีแหงจงมีแต่ความสุขความเจริญเนาะผู้ที่เบิ่งผู้ที่ฮับที่ส้มอยู่ในตอนนี้เนาะกะบ่ได้ช่วยเป็นปัจจัยกะช่วยก็ไลก็แซ่ให่งบาจันกะขอให้ได้บุญได้กุศลน้ำกันเออพี่น้องเด้อเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บาจันขอเดินทาง ไปน้ำมูก่อนบาดีที่นี่พี่น้องเลยย่านมูเข่าป่า,ป,าปะเนาะพี่น้องเนาะไปรุดไปเบิ้งน้ำกันคลิปหน้าพี่น้องบัจสิไทยยังให้พี่ให้น้องเบิง้งเนาะติดตามเบิ้งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมืดน,นี้บาจจิขอโตก่อนเนาะสะบายดีเด้อเนาะไปพี่น้อง